ตื่นเต้นว่ะ
อย่าอย่าอย่าบาริต้าไอ้ไอ้บาริต้ายิงจักรน้อยหน่อยบาริต้ายิงยิงยิงจักรน้อยหน่อยทุกคนลูกเสาลูกเสาเสาดิฟนะมามาเสาดิฟเสาดิฟในห้าสี่สามสองหนึ่งเสาวุ้วอวุ้วอไปวุ้วอไป ทำไมตัวกูไหลถอยถอยถอยทำไมตัวกูไหล come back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 
โดนบอก
ไม่ตรงไหนมองไม่เห็นเลย
บอมส่วนบอมนี่
มองไม่เห็นเลย
เราเสร็จแล้วมาแล้วบอก
หาไม่เจอไอ้เหี้ย
กูยังไม่รู้เลยกูมองไปไหนไป
เหี้ยมึงปลาตรงไหนเนี่ย
เวิร์กอยู่ตรงไหนวะเวิร์กเอ็กคาอยู่ตรงไหนวะ
เดิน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 ขวาอยู่ไอ้ค่ะอยู่ไอ้ค่ะ พร้อมยังพร้อมยังฟังนะ ขอลากเซาอีทเราไปเซาอีทแล้วตีโค้งไอเกียร์ตรงเซาเวสโอเคนะเราไปเซาอีทไอเกียร์เซาเวสดูไอคาให้ดีนะเซาอีทล้าขึ้นล้าขึ้นเซาอีทในห้าสี่สามสองปึ๊บตีโค้งซ้ายตีโค้งซ้าย ปุ๊บ ถอยมาครับไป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 ไม่มีภาพเลยวะ ถอยมาถอยมา
หัวกูจะปวด
เอาเต้นก่อนเลยเหรอไอ้เหี้ย
รอรอรอที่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 
มันใช้รถรับเลยเมื่อกี้
ดาวเสร็จแล้วบอกดาวเสร็จแล้วบอก
เขาเป็นเกียรติ
รอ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 ลูกเสาลูกเสาหน้าประตูรอรอก่อนรอก่อนรอก่อน
เข้าซ้ำเข้าซ้ำเข้าซ้
รอก่อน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 วอกกี้ผมเปิดก่อนนะเสาหน้าประตูเสาหน้าประตูในห้าสี่สามสองหนึ่งเสาหน้าประตูหน้าประตู ปั๊บถอยกลับมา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 
กูเอ็นเกตไม่โดนใครเลยวะ
ไม่โดนใคร
ไม่มีอะไรเลย อยากเห็นเกตมุมมองอยากเห็นมุมมองอยู่ตรงข้าม
บิมบิมบิมเข้าบิมเข้าบิมเข้า
เข้าเข้า
เข้ามาเดินซ้าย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 มา
กูดาว
เย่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 ชิว
เขาเป็นเกียรตินะประตู
เดินมา
โอเคกูดาวมาแล้วกูดาวมาแล้วเพิ่มมา
โอเครอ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 
เขาเอ็นเกตอีก
ลูกอีสลูกอีอีตรงประตูอีประตูในห้าสี่สามสองหนึ่งอีตรงประตูอีตรงประตูปึ๊บลงไปตรงประตู
เออโดนเบนล็อก
เข้าไปถอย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 
ำบอมเข้าบอมเข้า
รับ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 
โอ้โห
ใครตายวะพากูตาย
กีฬาเต็มแตก
ไม่เป็นไรใจเย็นมันเป็นสงครามในการวัด skill การเดินเวทมาถอยมาสแต็กไอ้ค่ะ
แปดวิขอแปด
สแต็กไอ้ค่าหน่อยสแต็กไอ้ค่าหน่อยสแต็กไอ้ค่าไว้
รองเท้าสิบวิรองเท้าสิบวิเอ็มอ่ะ
โคตรพร้อม
แปดวิ
เอ้ยรับอินหน่อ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 ย
รับขวานี่รับขวานี่เราเดินขวาทุกคนเดินขวาไม่ได้เดินขวามาเดินขวามา เดินเดินมาเดินมามาตามมาหรืออะไรเดินมา เดินน้องเดินน้องมาเดินน้องมาก่อนเดินน้องที่เดินน้องมาเดินน้องมา
อะไรเราจะไปจับซาดิสเหรอ
ไม่ไม่อยู่นี่ว่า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 อยู่นี่อยู่นี่
เต็มเลย
เดินซ้ายมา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  เดินซ้ายมาเดินซ้ายมาเดินซ้ายมา รอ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 เดินเสาลูกเสาลูกเสานะดูเลยค่ะนะ
บอม
เสาดิฟเสาดิฟเสาดิฟตรงประตูเลยห้าสี่สามสองหนึ่งเว้ยเว้ย
บอมเข้าบอมเข้าบิมเข้าบิมเข้าบิมเข้า
สวยสวยถอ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 ย
กูได้คิวแล้ว
คิวแรกมาแล้วเว้ย
ได้คิวแรกแล้วโว้ยตีเรา
เลยเว้ย
มันช็อตน็อตน็อตน็อตมันช็อตน็อต
โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้าบ้านข้าบ้านข้าบ้านช็อต
เยี่ยมันช็อตมา
เข้ามาเข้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 า
ข้ามาช็อตข้ามาช็อตข้ามาช็อต
มันช็อตอะไรมันช็อตอะไรมึงมันช็อตอะไรมึง
มาดิสัตว์มาดิเห็นกูเป็นบอมปัญญาอ่อนเหรอนี่บอมเป็นคา ข้ามาดิ
ใครพักออก
ตายแค่หัวเนี่ย
ไอ้ไงสารเจ็ดแม่
หลอนจัด
เข้ามัน
รอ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 ไม่ไม่ถอยถอยน้องมารอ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 นะรอนะหัวขี้บอลไปแล้วหนึ่งดีเฟนส์เสร็จโอเคคนลูกเสาเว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 ดิฟในห้าสี่สามสองหนึ่งเสาเวลงวุ้นวอลวุ้นวอลวุ้นวอลไปวุ้นวอลไปสวยสวยถอยมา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 ตรงนี้มันบอมถึงเราปะวะ
ไอ้บอมวิชเวิร์กก็ยังอยู่ในห้องหลอดนะ
โอเคโอเค
บอมวิเวอร์อยู่ห้องหลอด
พร้อม
โอเคโอเค
เดินขวามาเดินขวามาคำอีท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 
ลองมาชนหน้า
คำอีทคำอีทคำอีท
พยายามจะฟังศัพท์ใหม่ๆ
มาเดินนี้มาเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวผมเปิดให้ไอ้ดิโดดิโดดิโดซิโด I'm gonna hit the front line I'm gonna hit the front โอเคทุกคน
บอมบอม
ดิฟสเวทนะดิฟสเวท
กำแพงออกไปเลยกำแพงออกไปเลยตรงกำแพงออกไป
บอมแซก กันบอมแซก
คิวหน่อย
ระวังระวัง
โอเคลูกสเวทลูกสเวทนะสเวทนะสเวทดิฟในห้าสี่สามสองหนึ่งสเวทดิฟไว้ค่ะลงปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บถอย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 
ได้แทงตัวนึงไม่ได้ไม่ได้
สนุกเหมือนกันนะ
บอม
ใช่ไหม
บอมเข้า
บีมเข้าบีมเข้า
เป็นจังหวะดีอะ
สวยเกียสวย
เดินเสาอีมาเดินเสาอีมาเดินเสาอีมาเสาอีมาขวา
บอมเข้าอีกรอบนึงตรงแทงที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ขวาขวาตีขวามาตีขวามาตีขวามาขวามาตีขวา
รอเปิดตี้บอมปะ
ใช่ใช่เราสเราขวามาขวามาที่กำแพงเสาหน่อยอ๋อรีรถเหรอ
บอมครั้งแรกอะ
เฮ้ยอยู่นี่นะอยู่ตรงนี้นะนิ่งๆ
มันในเกียรหน้าประตู
นะอย่าโซนอยู่นั้นนะอยู่ไว้นิ่ง
โอเคไม่ไม่ไม่ต้องตามไปดิ
ๆไม่อย่าตามมาอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
เปิดกล้องเพิ่มได้ไหม
เปิดกล้องเพิ่มหน่อยไม่มีกล้องหน้าเลยอ่ะ
บอม วิเวิร์กไปหลัง
กล้องอะไรหน้าจอได้ไหมอ่ะ
บอมวิชเวิร์กอ้อมไปหลังห้องหลอด
ไอ้เหี้ยใครว่าเล่นโอ้โหกูตกใจหมด
แฟนเก่า
บอมบอมบอมบิมอยู่
ไอ้บอมมันไม่ได้รอรอบอมบีมันรออยู่อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเห็นแล้วบอมบีอยู่บนกำแพงเดี๋ยวผมบอกปุ๊บทุกคนทุกคนทุกคนดูริมกำแพงไว้นะทุกคนดูริมกำแพงไว้เดี๋ยวบีมจะมาเดี๋ยวบีมจะมาลงก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเดี๋ยวบีมมันจะมา
หยีไปแล้ว
เอ้ยผมไว้ใจได้ไหมว่าการบีมสโตนให้ผมได้ผมจะเสียวผมจะเล่นเสียว
บิมบิมมันอยู่ไหน
บีมอยู่ซ้ายล่าง
อยู่ห้องหลอด
อยู่ห้องหลอดฝั่งซ้ายล่างวอกกี้วอกกี้เราซัดบีมด้วยกันผมไม่กลัวแล้วทุกคนขยับนี่ขยับนี่มันคนมาที่กำแพงนี้ที่กำแพงนี้ถูกกำแพงมาถูกกำแพงมาถูกกำแพงมา กำแพงมาแล้วลูกเวสไถกำแพงเวสลูกเวสเวสดิฟโอเวอร์เดอะวอลนะเวสดิฟเลยนะห้าสี่สามสองเวสโอเวอร์เดอะเวสค่ายว่าตรงวินเวสค่ายว่า
เข้าบีมเข้าบีมเข้า
เดินจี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 
มันเข้ามันเข้ามันเข้า
วอกกี้
ดูมัน
เข้ามันเข้ามันเข้า
คอมโบเบสเราไม่ได้ถอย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 ไม่เป็นไรสวยแล้วสวยแล้วสวยว่ะไอ้เหี้ย
ไม่เกียร์ต่อไม่เกียร์ต่อไม่เกียร์ต่อหน้าประตูซ้ำ
เราควายกัน
เข้าเข้าเข้าไปแล้วไปแล้ว
เข้าเข้าเข้าเริ่มเลย
เมื่อกี้ซาเวทไป
มันจ่ายดีเป็นสิบเยอะมาก
ไม่ได้เดินเดินขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนเอ้ยข้างในเรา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 ที่ข้างในเราเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
รองเท้านู้นรองเท้าไอ้
เดินนอนเดินนอนมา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  หายคาเฮ้ยสแต็กไอ้คาหน่อยสแต็กไอ้คาหน่อยสแต็กไอ้คาหน่อย
บอมบิชเวิร์กอยู่ในห้องหลอด
สแต็กไอ้คาหน่อยสแต็กไอ้คาหน่อย โคกิโน่โคกิโน่โคกิโน่ตรงซ้ายนิดนึงร้านค้านิดนึงได้ไหม
พี่ยังรอดอยู่ใช่ปะ
ร้านค้า
รออยู่รออยู่รอ
ร้านค้านะร้านค้าเตรียมนะ
อ่า
ร้านค้า
เห็นแล้วฮะ
นั่นน่ะรอก
ระตุกเมื่อกี้กระตุก
อย่าลึกไปอย่าลึกไปขยับมาหน่อยเสา
ลางขอลางแบบ
ห้าสี่สามสองหนึ่งโคกิโน่โคกิโน่โคกิโน่ โอ้โห ถอยถอย
เต็มรับ
เอ้ยผมวางผิดผมวางผิด
ถอยถอย
เหี้ยสวยครับ
ตัวใหญ่
ไอ้สัตว์เดินอีมาเลย
รถสำเร็จแล้ว
เดินอีมาเลย
โอดพร้อม
เดินอีมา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 เดี๋ยวสวยเขาไอโดเดี๋ยวสวยให้ลิโด
รถสำเร็จแล้ว
เดี๋ยวไปตัดเสียงผม
บอมสวยๆเป็นอัน
ไม่เกณฑ์หน้าประตูอีกแล้ว
เฮียไปที่เมาส์กูหล่นอีกแล้ว ทำไงดีมองไม่เห็น
เฮ้ยเฮียสิบเขียวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดมอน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 
สอง
เดมอน
รองเท้าผีรองเท้าผีรองเท้าผี
รอบหน้าถ้ามันมาลูกเซาลูกเซาเวนลูกเซาเวนเดมอนในห้าสี่สามสองผีบอมผีมาบอมผีบอมใส่ผีมันตรงฟอนต์ตรงฟอนต์ไล่ สวยถอยถอยถอย
มีแรงจัด
ถอยถอยถอยมาตายแล้วมาตายแล้วมาตายแล้วคัมแบ็คคัมแบ็คคัมแบ็คอีสเดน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 
ครับในระเบิด
แถวหน้าแถวหน้า
อ๋อ ตรงประตู
รอรอโคกิโนะรอ
เดินขวามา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 
เฮ้ย ไอเฮลเบิร์ต
โคโนคิโนคิโนโคโนชิดกระแพงทางนอนไว้ จะได้ไม่ต้องตีเดินซ้ายมาเหมือนเดิม เดินซ้ายมาเดินซ้ายมาเดินซ้าย
บอมบิม
โคโนคิโนบนร้านค้าเหมือนเดิมโคโนร้านค้า
อยู่ที่เดิมเลยไอ
ร้านค้า
ประตูสองห้องหลอด
เอ้ยโคโนโคโนฝั่งซ้ายตรงเสาซ้ายตรงเสาซ้ายตรงเสาซ้าย ทุกคนเดินเวทนะทุกคนเวทเวทตรงตรงโคกิโนนะทุกคนดูไลท์ทุกคนตรงโคกิโนนะตรงโคกิโนในห้าเดินมาสี่สามสองหนึ่งตรงโคกิโนตรงโคกิโน ขอเดมอนด้วยขอเดมอนเตะค่ะขอเดมอนตัวนี้ด้วยยาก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 เดมอน
มันถ่ายออกมา
เดมอนไปไหนเดมอนไปไหน เดมอนไปไหน
ออกมาแล้วออกมาเต็มเลย
โอ้ยผมกดไปแล้วรอบนึง
ตีบอมกูเตะ
เฮ้ยสแต็กสแต็กกับผมสแต็กกับผมสแต็กกับผมสแต็กไก่ค่าเร็วๆสแต็กไก่ค่าสแต็กไก่ค่าก่อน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 สแต็กไก่
รอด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 
เดินล้อมาเดินล้อมารอรอรอเดินล้อมาเดินล้อมาเดินล้อมา
เขาไหล
สแต็กไก่ค่าสแต็กไก่ค่า
เจอยังเจอยัง
ยังยัง
แคนที่เดอะเกตนะซีโนแคนที่เดอะเกตนะ
อ๋ออ๋อ
ห้าสองเป็น W
สแต็กไก่ค่าไว้สแต็กไก่ค่าไว้ ดูไอ้ค่าไว้
กระตุกอ่ะ
เวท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 โอเวอร์เดอะวอลเวทเวทเวทที่โอเวอร์หน่อยห้าสี่สามสองหนึ่งเวทโอเวอร์เดอะวอลโอเวอร์เดอะวอลโอเวอร์เดอะวอล สวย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 ถอยมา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 ก
ระตุกมาก
หัวโตเฮ้ย
นะ
เดินเดินเดินไปมาเดินเดินไปมานี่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 ไหวข้าง แทงบอลหน่อยแทงบอลหน่อย
บอมมันอยู่ด้านใน
โกยกระตุกกระตุก
เวคาเวคาเวคารอรอรอ
บอมบิมอยู่ด้านในนะ
บอมบิมอยู่ข้างใน
ชื่อฟูฟี่
โอ้ตรงโชกลินโดซัดโชก
รอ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 เฮ้ยระวังบอม
ซัดโชกลินโดคาโช
รอรอรอแล้วจะกลับแพงเท้าไต่กับแพงเท้าว่าทุกคนฟังไต่กับแพงด้วยค่ะด้วยค่ะไต่ไต่กับแพงไว้ไต่กับแพงไว้
ถึงบอกว่า
ทุกเสาเวต้องโชว์นะเสาเวต้องโชว์ในห้าสี่สามสองหนึ่งใกล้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 ตรงโชว์แล้วถอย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 มาถอยมาถอยมาแล้วขึ้นกำแพงน้อยขึ้นกำแพงน้อยไต่กำแพงไต่กำแพงไต่กำแพงอ้อมไปไต่กำแพงอ้อมซ้ายไปไต่กำแพงอ้อมซ้ายด้วยขาหายขาเจอเฮ้ยไอ้ขาไม่
มาที่เอสขาขึ้นนอนนอนมาแล้วนอนมาแล้ว
กูลืมกูโอเคโอเคโอเคเอากูเอากูมาตั้งมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเออฆ่าเฮียนั่นไปโอ้กูช็อกเลยว่ะไอ้เหี้ยคุณกรลืมหัวคุณกร
บอมบีมอยู่กับกำแพง
อะอะไรนะไอ้คำว่าไงนะ
ไม่นึกว่ามีเดมอนรับให้ตอนไปยิง
ไม่ไม่ไม่ผมผมไม่รู้ว่าว่าบอมว่าอะไรเข้าด้านซ้ายโทษทีผมผมดูอยู่ข้างในอ่ะในจอในจอ
ทุกคนเดินซ้ายมาเดินซ้าย
ไอ้ใครใครมาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้
ไอ้เร็วเร็วเร็วคนอ้อมซ้ายมาหายใครเร็วอ้อมมาตรงนี้เร็วอ้อมมาตรงนี้เร็วอ้อมมาตรงนี้เร็ว
เฮ้ยคาลงตี้เด็กกิ๊ก
ดูแล้วดูแล้วดูแล้วเดินอ้อมมาเลือกมาหา
สวนโอเวอร์เดอะวอล
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงหายใครเจอ
ใครเดินมาอย่างนี้ได้ตรงนี้ต้องปิงได้
แล้วแล้วหายใครเจอรู้ไอ้ใครจะแทง
มัน มันอยู่ตรงอีลึกอีลึก
จะแทง
อีลึก
เดือด
อีลึกอีลึกหน้าประตูอีลึกหน้าประตู
เร็ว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 
ทางนอนอ่ะทางนอน
เดินเดินมาเดินมาเดินมาลูกนอนอีทนอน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 เดินอีทมาเดินไม่เดินเดินอีทมาเดินอีทมาเดินอีทแล้วลูกนอนเวข้างในดิฟข้างในดิฟในห้า
ระวังบอมนะระวังบอม
สามสองหนึ่งไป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 ไม่ตายเย็ดแม่กูจะอ้วก
โดนวันแฮนวันแฮนโดน
ถอยมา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 
กำลัง
เราขาดเลยวะทำไมเราไม่แรงบอกกี้วะรอรอนี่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 ก่อนรอนี่รอนี่รอนี่เออบีบเข้าไอ้สัตว์มาดิโหโหไว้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 
ไม่เปลี่ยนไม่น่าเปลี่ยน W จอ
เมื่อกี้วันแฮนเคมัน
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีสเตโนเดี๋ยวอีสคับซับคับซับคับซับคับเดินอีมาแทงจับอีเดินอีมาเดินอีมารอรอรอไม่ไม่รอนี่รอนี่นะรอนี่รอนี่เดี๋ยวผมเบ็ดเดี๋ยวผมเบ็ดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผมเบ็ดอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่ามาอย่ามา
นะไม่ดีพีเอสจะตามไปดิ
ลูกกูหลอกลูกกูหลอกก่อนกูหลอกก่อน
โดนมาสี่เอ็ม
คุณกรณ์อยู่ไหนวะคุณกรณ์
เจนต่อไปไปทางซาเวนนะ
ปิงอยู่ปิงอยู่ปิงปิง
เดิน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 ออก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 ซ้ายมาออกซ้ายมาออกซ้ายมา
โอเคโอเคโอเคทุกคนทุกคนมาถอยสวิตมาถอยสวิตมาถอยสวิต
เอ้ยโอดจะถึงละแป๊บนึงค่ะ
โอเค
อันนึงยังไม่หมดยังหมดเยอะเยอะ
อัดวะไม่ไหวชักกโนไอ้ไฟโนไฟโนไฟโนทุกทุกฝั่งข้างประตูขวาหน่อยทุกฝั่งข้างข้างประตูขวาหน่อยทุกฝั่งข้างประตูขวาหน่อยรอรอนี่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 อ่านั่นน่ะดูตรงโคกิโนะทุกคนตรงโคกิโนะนะข้ามประตูฝั่งขวาเข้าไปนอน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 ห้าสี่สามสองหนึ่งตรงโคกิโนะถอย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ช้าไป
ช็อตช็อต
เออสวย
ซ้ายมีวันช็อตด้วยฝั่งซ้ายมีวันช็อตด้วย
ต้องอย่างนั้นก็ต้องอย่างนั้นบอมมันอยู่ข้างในฮะบอมอยู่ในสปอร์ตไทยนอน
ทำไมเงียบอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันซีโดแวร์ยู
เมื่อกี้ผม วางช้าโทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ซีโดแวร์ยูไอ้ข้างนอกอีคัมเวส
ก็เลยเก้าเปอร์เซ็นต์
ซีโดอยู่ได้เหรอวะ โอเคโอเคโนตาย
โอ้ย
รอรอรอ
ป่วย
ไปไป
ไอ้โอ้แม่โคโยโคโยดูบนกำแพงหน่อยโคโยดูบนกำแพงให้หน่อยซ้ายกำแพงซ้ายกำแพงซ้ายชิดชิดกำแพงซ้ายชิดกำแพงซ้ายไว้ชิดกำแพงซ้ายโอเค
โดดกลับมาแล้วไอ้ค่ะ
เป็นทุบอีกฝั่ง
ดูดูบน tower east ลูก east บน tower ไอ้เหี้ยจีเอ็นห้าสี่สามสองยืนมองหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์เย็นแม่
โอ้ยโดนค้างรถ
โอเคโอเค
โดนเจสี่
เอาดิลงลงอีกดิใครมีอีลงหลังหัวแข็งเมื่อทีที่ฮาโกโก้ขึ้นไปต่อยคนปั่นอะไอ้โก้ขึ้นไปต่อย
ผมโดน
มันได้เดินมันได้ได้ของกลาง
โอเคโอเคมาตาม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 
เอาไอ้ข้าพอแล้วเหรอ
ไว้ไว้ขึ้นมารอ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 
พี่ระวังรอช่วยเคลียร์แรดได้ปะ
ได้ได้ได้พี่ชาร์จอยู่ตรงนู้นหลอนไอ้เหี้ย
พี่ก่อนรีรถรอไหมพี่
มานาเวทมานาเวท careful bomb not stay away stay away from the wall stay away from the wall stay away from the wall เข้ามา
ไอ้ขอรีรถรอนะ
ได้ได้รอนี่รอนี่
อุ้ยเชี่ยอ้วนอ้วน
กระเป๋าหล่นตั้งใบไปวะเดี๋ยวนี้
อยู่ตามกูทีไอ้เหี้ยเร็วมาเอ้ยเซเดมอนอย่าทิ้งเอ็นคาร์เลยไหมเพราะเวลาเอ็นคาร์บอมเสร็จอะมึงเดมอนรับเลยเพราะกูโดนแน่ไอ้เหี้ยเอาเดมอนเดมอนให้มารับไอ้เหี้ยรอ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 
กระตุกอ่ะมันเข้าไปบางช่วงกระตุก
เข้าใจ
ค่อยๆทุกคนค่อยๆกระติบตามไปคามาค่อยๆกระติบมาค่อย
กระตึบกระตึบกระตึบเทียนิดกระตึบเทียนิดเรียนเรียน
โดมาแล้วนะ
ลูกอีสโอเวอร์เดอะวอลเลยห้าสี่สามสองหนึ่งทะลุกำแพงไปปั๊บตายหนึ่งไม่ตาย
โอ้โหหัวแข็งค้าง
รอรอถอยมาโอ้รอรอรอ
เฮ้ยค้าง
ลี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 เธอลีกูดาวมาแล้วบอกฮีเลอร์อย่าเข้ามานะเอาคนอื่นอยู่ข้างนอก
เสื้อรีหมดแล้วตายไปแล้วเมื่อกี้
โหมันเตะ
ฮีเลอร์ฮีเลอร์ไปทำอะไรตรงนั้นโอ้โหเดินน้องมาเดินน้องมาเดินน้องมา
บิมเข้าบิมเข้าบิมเข้า
บิมเข้า ทะลุหน้าประตู
เดินขวามาเดินขวามาเดินขวามารอรอซอมวอกกี้คนรอรอรอเราซอมวอกกี้ต่อเราซอมวอกกี้เราซอมวอกกี้เราซอมวอกกี้รอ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 โคกิโร่อยู่หน้า
ยังงงกับตำแหน่งอยู่ครับพี่
โคกิโนะเดินเข้าไปหน้าประตูเลย
ยืนยืนยืนถมหน้าประตูไว้ให้หน่อยเออเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวได้ตรงนี้แหละได้ตรงนี้แหละ
ตาตาอยู่ตรงกลางเมนไม่ใช่ตรงกลางเดี๋ยวตรงกลาง tower ประตูให้อยู่
เคลียร์ตรง south tower เปล่าเดี๋ยวกูล่อหัวแข็งให้
ได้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 
โอเคแป๊บนึงโอเค look south โอเค look south look south tower โอเค five four three
รอย้ำ tower ไอคาไอคาปาร์ตี้รอย้ำ tower โอเคดูนะรอนะบน tower นะที่โรซาน tower tower ในห้าสี่สามสองหนึ่งบน tower บน tower ไอพวกแทงไหลที่มันโง่ๆโอ้โหถอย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 ไม่ได้ไม่ได้ถอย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 ไม่เข้าว่ะเดินขวามา
มันสวนมันสวนมันสวน
ระวังระวังระวังสวยเราอย่าตายคนเราไม่ตายแล้วเดินอีมา
โอดพร้อม
บอมนั่นน่ะ
คนน้อยดูประตูขวาให้ผมหน่อย คนน้อยดูประตูขวา
ไอ้คาลินโดเข้ามาข้างใน
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ชะโลมันชะโล
โอเคโอเค
ประตูขวาแตก
ประตูขวาแตกแล้วนะ
โอเคโอเคโอเค
เข้าเข้าเข้าซ้ายเข้าซ้าย
มันมีแท้งปวดเราอยู่อ่ะรอก่อนนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งมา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  อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเด็ดขาดอย่าเพิ่งมาเด็ดขาด
อยู่เวทเยอะอยู่เวทเยอะ
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาไอ้คาอยู่นี่ไม่ต้องไอ้คาดูเองนะสัตว์ไม่ไหวแล้วหมดความอดทนแป๊บนึง ทุกคนเดินใส่มาใส่มาลูกเซเว่นเซเว่นเซเว่นตัว tower ในห้าเดินมาเดินมาสี่สามสองหนึ่งบน tower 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 เดินเข้าลงมา ขับไปขับไปขับไปถอยมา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 คิลิกคิลิกเดมอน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 รับทีรับทีรับกลับมาทีรับกลับมาทีสวยสวยกลับมากลับมาชิดชิดเสากลับมาชิดเสากลับมาชิดเสากลับมาชิดเสา
ปกติปกติ
เย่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 
ไอ้คาเราผมเสียฟูเดฟไปนะผมเสียฟูเดฟไป
โอเคเดินน็อตเดินน็อตถอยมาถอยมาถอยมาถอยถอยออกมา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  ถอยมาเฮ้ยวันเราส่งวอกกี้ดูไปการการประสานงานเรารอต่อวอกกี้รอต่อแถววอกกี้รอต่อหลังวอกกี้ สวย รอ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  เดมอนพร้อมยังเดมอนพร้อมยัง
เข้าวิมบิมเข้า
โอเคลูกลูกเซเว่นเซเว่นลูกล้างขึ้นล้างขึ้นเซเว่น
มีมีเดมอนมีเดมอนมี
กำแพงในห้าสี่สามสองหนึ่งบนกำแพงหลังจี้ลูกกำแพงลูกกำแพงลูกกำแพง ถอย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 โอเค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 
โอ้ยโดน
เอ้ยเริ่มเริ่มเกาะเกาะเกาะโอเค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 
เขาเขาจะเดินเข้าแล้วไปหา
ดูแล้วดูแล้ว
หาบิมด้วย
ตีบอลคนบอลเข้าไปดิไอโก้ไอโก้เข้าไปหาบีมันไอโก้ไปหาบอลมันดิเย่เย่เย่ชัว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 
อ่ามัน
รอนี่
มันจิ้มเข้าแล้ว
รอรอนี่ให้ฟังฟังอย่าเพิ่งออกมารอรอนี่
ไอ้คามันจริงเข้า
ดูแล้วดูแล้วดูแล้วแล้วรอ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 ทุกคนเราจะไปดึกแล้วเราจะไปดึกแล้วทุกคน
มันอยู่เซาอีท
ลูกเซาเดินมาเดินมาทุกคนเราเซาเวสดิฟเซาเวสดิฟเดินมาก่อนเดินก่อนเซาเวสดิฟไปห้าสี่สามสองหนึ่งเซาเวสดิฟตัวไหนไม่รู้ลงไปเลยดิฟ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 แล้วเหยียบเข้ามาแล้วเหยียบเข้ามาแล้วเหยียบเข้ามาแล้วดิฟเข้ามาแล้วเหยียบเข้ามาแล้วเหยียบเข้ามา
บิมเขา
ทุกคนเดินมาเซาเหยียบมาเซากดเซเฮเลียนกดเซเฮเลียนแล้วมาเซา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 ระวังบอมระวังไอ้บอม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 ทางเสาระวังบอมอยู่ทางเสาบอมอยู่เสาข้างล่างบอมอยู่เสาข้างล่างบอมอยู่เสา
ข้างล่างนะ
เดินเสามาทุกคนเดินเสามากดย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 าเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์บอมเคาน์เตอร์บอมเคาน์เตอร์บอมเข้าทางเสาในห้าสี่สามสองเคาน์เตอร์บอมเข้าเคาน์เตอร์บอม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  โอเคบอมไม่ตายไอ้เหี้ยถอยถอยถอยเดินน้อยมาเดินน้อยกลับมาเดินน้อยกลับมาเดินอีกกลับมาชี้กำแพงขวาทุกคนชี้กำแพงขวาชี้กำแพงขวาชี้กำแพงขวาหายคานี่ใครอะอยู่ตรงมอต้าไปขอฮิวหน่อยเดมอนหน่อยเดมอนหน่อยโอ้โหเรียบร้อยคาอยู่ตรงมอต้ากดยากดยากดยาอยู่กับมอต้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 าเกาะมอต้าหน่อยฮีเลอร์อยู่ไหนฮีเลอร์หาอยู่ไหนดอกจูให้หน่อยเดมอนหน่อยเดมอนหน่อยผมอยู่ตรงมอต้าอยู่ตรงมอต้าเดินเวทมาเดินซาเวทมาถ่ายถ่ายถ่ายกำแพงถ่ายกำแพงถอยมาซาเวทดูบอมขวาดูบอมทางขวาไว้นะที่ซ้ายที่ซ้ายถอยมาถอยมาดูบอมทางขวาดูบอมทางขวาทุกคนเล็งเล็งบอมทางขวาไว้อย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัวดูบอมทางขวาไว้ดูบอมทางขวาไว้ดูบอมทางขวาไว้รอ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 นี่รอรอนี่
อยู่เสาเสา
เราไม่รอบอมทางขวามาอย่ากลัวอย่ากลัวรอรอสวนบอมทางขวาเราสวนบอมให้ลินโดเราสวนบอมให้ลินโดไม่ต้องกลัว อย่ากลัวอย่ากลัวเกาะกำแพงไว้เกาะกำแพงไว้เกาะกำแพงไว้ Look south over the wall south over the ห้าสี่สามสองหนึ่งไป
ทีฮิวที
ช้างไป
กาตาย
ใช่พี่กาตายตัวหนึ่งเออ
จีแล้วจีแล้ว
แต่อย่าให้มีเพื่อนเรา
ที
โอ้ยโอ้ยช่วยหน่อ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 ย
โอ้ยน้องโค้งน้องเฮียมีคนน็อกมีคนน็อก
ช่วยช่วยเพื่อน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 ค่ายหมดค่ายหมดค่ายหมด
จีจีแล้วเหรอพี่เลิกแล้วเหรอ
เฮียกูจะอ้วก
เฮ้ยค่ายเฮ้ยถอยมาถอยมาพอแล้วพอแล้ว enough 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 stop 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 stop
คนเดียว